เอาไก่ตัวกลาง ไก่ตัวกลางลูก ตี ไก่ตัวกลาง
เจอแล้ว
chicken ตัวกลาง อยู่ไหน yes เอาส้มใบใหญ่ big ส้มใบใหญ่ big good boy เอาตุ๊กตาตัวเล็ก ตุ๊กตาผู้หญิงตัวเล็ก good boy เอาแอปเปิลลูกกลาง แอปเปิลลูกกลาง แอปเปิลลูกกลาง good boy เอาส้มลูกเล็ก ส้มลูกเล็ก ส้มลูกเล็กอยู่ไหน เล็ก good boy เอา corn อันใหญ่ corn อันใหญ่ corn อันใหญ่ good boy เอาไก่ตัวกลาง chicken ตัวกลางเอาตัวนั้นไม่เอาแล้วลูก เยอะไปลูก เอา chicken ตัวกลางก่อน เอาตี
เอาข้อนี้
โอเค เอา chicken ตัวกลาง เอาไม้อยู่ไหน ไม้อยู่ไหนไปเอาไม้มา ไม้อยู่นู่น ไม้อยู่บนโต๊ะลูกไปเอา chicken ตัวกลาง ไก่ตัวกลางอยู่ไหน
ไม่
เออ เอาไก่ตัวกลางอีกตัวนึงตัวสุดท้ายลูก
ข้าวคำนึง
รู้จ้าง ไก่ตัวกลางเร็ว เจอยัง
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
ไม่ตายแล้ว
เออเอา